ก็ ขอต้อนรับสู่TheBear Channel อีกครั้งกับApples In The Tree ใน Ending ที่ 2 นะครับ ก็ ห่างหายกันไปนานนะ ก็ พยายามจะแคสหลายครั้งก็ยังงงว่าเป็นเพราะอะไรไม่ได้ทำสักที อันหนึ่งก็ไม่ค่อยมีเวลาเนี่ย ก็ขออภัยที่เลื่อนมานานมากๆ ก็อาทิตย์แล้วว่าจะ อัดก็ดันเล็บนิ้วกาวล่ม ก็เลยหมดอารมณ์ไม่ทำไปละ วันนี้ก็มีโอกาสก็ ขอรับอีกทีอะก็ ขอรับสู่หน้าหนาวที่โคตรร้อนเลย หวังว่า หลายคนคงจะ สนุกกับคลิปนี้เหมือนดังคลิปก่อน ฝากเลยครับ จำขอโทษไม่ได้ละ โอเคฮะ วันนี้เราจะมาเล่นใน ending ที่ 2 คือ น่าจะเป็นเขาเรียกว่าโหมดทำลายล้างนะ คงราวๆ bad ending โอเคครับ ทำลาย <laughs> ให้หมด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  <laughs> ว่าไง เดี๋ยว กลับดักกุญแจนะ เอ้ยเราไปเอากีตาร์นะกีตาร์ <laughs> รีเวนจ์ พัว รู้สึกสะใจพี่ลึก โอเคเราจะใส่หน้ากากนะครับ เพื่อความอรรถรสในการทำชั่ว เราต้องหาวิธี ทำเรื่องชั่วร้ายนะชั่วร้ายให้ได้มากที่สุด ให้ได้ฉากจบ แบดเอ็น อะไรไปเอาแอปเปิลในจบวันที่ 1กันนะ ฉากจบมีเยอะนะครับ แต่จะพยายามไล่ทีละอันให้จบไปเรื่อยๆ ด้วยความรวดเร็ว ใน ending นี้ไม่มีความว่าเมตตานะฮะ ผมขอถอดหน้ากากนะ เพราะว่า มันไม่เห็นอารมณ์ของตัวละครนะ อยากให้เห็นตัวอารมณ์ของตัวละครมากกว่า ไม่รู้จะมีหรือไม่มีนะไปช่วยโว้ย ยังลงไม่ได้ ไม่ช่วย เราจะไม่ช่วยใครทั้งนั้นนะครับวันนี้ ยังซ่อมไม่เสร็จนะ ไว้เก็บนกมาซะละ วิ่ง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  กระโดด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  ต้องหาใครครับไม่รู้จะพากอะไรจริง เอเดงนี้ไม่เป็นไรมากฮะก็พยายามให้วันผ่านไปแล้วก็ไม่ต้องไปช่วยใครเลย มิสเตอร์เจ Mr. L Mr. J นะครับ เราเอาไปให้ Mr. L เนี่ยไง ใช่ป่าวะ เดี๋ยวกลับไปดูที อ๋อใช่แล้ว เราจะส่งจดหมายให้ผิดคนนะครับ <laughs> เราจะไปดูข้อความของ หลังจากเปลี่ยนนะส่งจดหมายผิด It's not for me you know ใช่ผมรู้ครับแต่ผมทำ <laughs> You give the letter to <laughs> เธอมอบไอ้จดหมายให้กับใคร อะไรครับ เราเกิดมาเร็วอยู่แล้ว และแอปเปิลลูกที่สองก็ลอยไป รู้สึกจะมีภารกิจลับอยู่นะฮะแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นน่า เดี๋ยวไว้จะเล่นให้ดูเลยนะเป็นภารกิจลับ ของ game นี้ ไม่สิเราต้องขึ้นลิฟต์ ผิดทางอีกแล้ว เดี๋ยวไงปิดปีใหม่ก็ ลืม Merry Christmas กับ สุขสันต์ปีใหม่ยังไม่ปีใหม่เนาะก็ Merry Christmas ย้อนหลังนะ ก็ มีอะไรก็ติชมก็ได้นะฮะไปจะปีใหม่ละ โอเคเสร็จแล้วเราไปกัน ไม่แน่ใจว่าลูกนกจะเอาให้นายพรานได้หรือเปล่าฮะเพราะเหมือนเคยเล่นมาก่อนแล้วมันเอาให้ไม่ได้ เราไม่ให้แม่นกนะ ไม่ให้ เราเป็นคนชั่วช้า ให้ไม่ได้นะก็แล้วไป เราก็ ไม่ได้ทำละเราก็ไปเด็ดผลแอปเปิลเรื่อยๆเลยนะ วันสุดท้ายนะ ก็ ช่วงนี้ Steam ก็ลดราคาใครกระเป๋าหนักก็ซื้อไว้นะฮะ ส่วนผมก็ขอรอดู game ที่น่าสนใจจริงๆก่อน ก็หวังว่าคงจะได้ cast Undertale กับชาวบ้านเขาบ้างนะ คือมีโครงการจะ เล่นนานละ แต่ว่า ไม่ได้เล่นสักที เราจะไปช่วยใครนะ เราจะไปเก็บแอปเปิลให้หมดก่อน เราจะไม่ช่วยใครทั้งนั้นนะ ไม่ใช่หน้าที่เราตอนนี้ อ้าว ทางปิด อ๋อ ผ่านตรงนี้ไม่ได้นะ แล้วยังไง สุดท้ายเราก็ต้องไป ช่วย ไอ้ตัวค้างคาวที่อยู่ข้างหลังนะ Your ugly monster แกคือปีศาจที่น่ารังเกียจ วิ่งต่อไปครับ วิ่งต่อไป ก็เข้าไปดูนะ <laughs> เด็กนี่ยังไม่หนีนะ ไม่ช่วยครับ วันนี้เราไม่ช่วยใครทั้งนั้น โอ้โห อันนี้จะเป็นอีกฉากจบหนึ่งอะแต่ยังไม่เล่นแล้วกันนะ จะเป็นขอแบดเอ็นก่อนแล้วกัน ขอไม่ เนี่ยนะฮะ ก็ข้ามไปเลย แล้วก็เหมือนกับ ending ที่แล้ว โอเคครับ เรามาเก็บแอปเปิลลูกสุดท้ายกัน When you're evil เมื่อคุณเป็นปีศาจ ก็ ending 2 ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะฮะก็ อย่างที่เห็นนะก็เราถือว่าเป็นbad ending สำหรับ game นี้นะ ก็ยังไงเดี๋ยวเจอถ้ามีโอกาสก็ถ้าหยุดปีใหม่ก็เดี๋ยวผมจะ ลง ending ต่อไปในเร็วนี้นะฮะก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ผมTheBear หรือหมี ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะก็ มีอะไรติดตามรับชมกด Subscribe กดไลค์ได้นะครับ มีอะไรก็พูดปะพูดคุยกันได้ ก็ ขอบคุณที่รับชมอีกหนึ่งครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ